คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยเมื่อวานออก สามแปดเก้า แปดหก สามแปดเก้า แปดหก เข้าไปที่แปดเก้าเก้าแปดนะครับ เข้าเลขแปดเข้าเลขหก เลขสามไม่มี ถือว่าเข้านะครับ สูตรที่หนึ่ง ไม่ใช่เข้าเลขห้าเข้าเลขเก้า ใช่เลขห้าเข้าเลขเก้า สูตรที่สอง เข้าเลขหก สูตรที่สาม มาเลขแปดนะครับบนล่างเลย ถ้าใครไปจับวินหมดนี่บนล่างเลยแต่แอดฟันให้แต่เลขห้ากับเลขเก้า เลขแปดกับเลขหกมาในสูตร ที่สองกับสูตรที่สาม แสดงว่าสูตรเรายังเดินต่อเราจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณนะครับ ดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อ สามแปดเก้าแปดหก สามแปดเก้า แปดหก สูตรเด่นของเรามาที่เลขเก้านะครับ วิธีคิดสูตรมีอยู่ว่าสิบบน บวกสิบล่าง ได้เท่าไหร่ก็ไปบวกสี่คงที่นะครับ เราจะได้ตัวเด่น สองตัวมาหนึ่งตัว สิบบนคือเลขแปด สิบล่างคือเลขแปด แปดบวกแปด ได้สิบหก ใส่เลขหก หกบวกสี่คงที่ ได้สิบ ก็ใส่เลขศูนย์ เพราะฉะนั้นหวยฮานอยวันที่สิบแปดมีนา ได้เลขเด่น หกและศูนย์นะครับ ฮานอย สิบแปดมีนาหกหก ได้เลขเด่น เลขหก และเลขศูนย์ สูตรที่สองจะมี เลขสี่ เลขห้า สูตรที่สามจะมี เลขเจ็ด และเลขแปดนะครับ จะฟันสูตรแรกให้เหมือนเดิม ก็จะได้ หกสี่หกห้า หกเจ็ดหกแปด ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ตามนี้นะครับ ฟันสูตรข้างหน้าเหมือนเดิม ส่วนมากก็มาสูตรข้างหลังเลย แต่ว่าได้เด่นสูตรข้างหน้า ก็ซื้อกันเอาไว้ก็แล้วกัน ใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลยนะครับ อ้ายเซียงสตูดิโอ ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ หรือกดลิงก์ใต้คลิปมันจะดึงไปช่องนี้ทันทีแอดจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิป ลิงก์ตัวเขียวๆใต้คลิป จะดึงเข้ามาช่องหวยไทยทันที แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ สมาชิกแคปหน้าจอไว้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย